นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วิวัฒน์ที่ให้โอกาสนะครับ มวยที่ จะไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด
ผู้ร่วมแถลงข่าว ท่านผู้สื่อข่าวคณะครูจนกระทั่งมาถึงขั้นนี้ครับ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญซึ่งอบอุ่นมีความมีกำลังใจเพิ่มเติมขึ้นมา บุคคลท่านนี้นะครับท่านก็เป็นจากโรงเรียน ห้วยสัมพันธ์ นะครับแล้วก็เข้า
ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเลย ดูแล
ครับ ท่านคือผู้จัดการทีมของพวกเราขอเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านสาลีสวัสดีครับผม ท่านสาลีเอ่อท่านเป็นผู้จัดการทีมของเราแล้วนะท่านก็ยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของพวกเราอีกที่พัทลุงซึ่งผมได้เกริ่นนำไปแล้วก็คือบ้านภรรยาท่านนั่นเองประชาชนทั่วไปและก็ผู้จัดการทีม เยาวชน เรียกว่าทั้งสองท่านนี่
วันนี้เราเป็นการแถลงข่าวเพื่อ เปิดตัวผู้จัดการทีม กีฬามวยสากลสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษ
เรียนท่านไป ก็ก็น่าจะคงได้รู้จักกันทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งผมเองก็ได้แนะนำตัวพอที่จะได้รู้จักกับท่าน
ก็ถือว่าเป็นการ ซ้อมโชว์ให้กับท่านผู้จัดการทีม
นักมวยสากลสมัครเล่น ทีมจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
น้อง
เราส่งเข้าคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคอีสาน
ที่มั่นใจหน่อยที่บอกเหรียญทองแน่ๆมา สาวๆสักคนหนึ่ง
ทั้งหมด
สร้างแล้ว
ชายแปดรุ่นน้ำหนัก หญิงแปดรุ่นน้ำหนัก
เร็วๆยกมือ ไม่ต้องอายอายทำไมคนเยอะแยะ
เป็นสิบหกรุ่นน้ำหนัก ปรากฏว่าเราผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคอีสานอยู่
ใครนะ ใครที่ตัวเต็งเรา
ชายเจ็ดรุ่นน้ำหนัก
อ่าให้สัมภาษณ์หน่อย
หญิงเจ็ดรุ่นน้ำหนัก
โอเคเดี๋ยวมาหา
รวมเป็นสิบสี่รุ่นน้ำหนัก ครับ ในสี่รุ่นน้ำสิบสี่รุ่นน้ำหนักนี้นะฮะ
อ่าทั้งสองคน
เราก็จริงๆเราคาดหวังจากนักมวยทุกคน
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะเอา รายการตรงนี้เนาะถ่ายรูปถ่ายรูปเอาน้องๆมา
ว่ามีโอกาส ที่จะได้เหรียญ
มา
แต่ว่าใครจะเป็นทองเป็นเงิน
ตรงนั่งตรงนี้ ตรงตรงข้างล่างให้ให้ผู้ใหญ่นั่งโซฟาด้านบนแล้วถ่ายภาพด้านนี้
เป็นทองแดงเนี่ย บางทีนักมวยคาดเดายาก
อ่าถ่ายรูป
สมมติเราเป็นเต็งสองแต่ไปเจอเต็งหนึ่งในในรอบตัดเชือกไอ้รอบรอบแรกก็มีโอกาสหลุด
ถือว่าเป็นการถ่ายภาพร่วมกัน อ่าด้านบนเลยครับ ด้านบน อ่า
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ยังเชื่อว่านักมวยเราซึ่งฝึกซ้อมมาอย่างดี
นั่ง
โค้ชใส่ใจอย่างดีเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยสุดห้าเหรียญทองน่าจะได้
ฟัง
ก็ อยากให้นักมวยตั้งใจฝึกซ้อมเชื่อฟังโค้ช
บีบก็ได้นะ บีบบีบบีบ
ทำการฝึกซ้อมตามแผนเพราะวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาดูแลซึ่งยังไม่เคยปรากฏมาก่อน
บีบ
มีปีนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นสปอนเซอร์หรือผู้จัดการทีม
สตาร์ทเตอร์ด้วยสตาร์ทเตอร์
ทั้งกีฬาประชาชนคือท่านศรีมงคลคำเคนและกีฬาเยาวชนคือท่านสาลีสวัสดี นะฮะถ้านักกีฬาตั้งใจซ้อม มีผลงานดีๆ เชื่อว่าท่านเหล่านี้จะอยู่กับเราไปอีกนานครับ
ครับคือแนวทางที่ผมจะเข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้นะครับคือผมมีความสำนึกในบ้านเกิดนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าอยากตอบแทนในสิ่งที่เราได้เกิดที่นี่ประสบผลสำเร็จแล้วก็จะมาให้กำลังใจน้องๆนักมวยทีมเยาวชนสากลสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษนะครับในการที่จะคว้าเหรียญทอง กีฬาเยาวชนแห่งชาติพัทลุงเกมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในส่วนที่ผมจะให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของเงินรางวัลก็จะเป็นการปลอบใจผู้ที่ได้เหรียญทองนะครับหนึ่งเหรียญทองละ สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็เหรียญเงิน ห้าพัน บาทเหรียญทองแดง สองพัน บาทนะครับซึ่งตรงนี้ผมเองก็ตั้งเป้าว่า นักกีฬาก็ อยากให้ประสบผลสำเร็จทุกๆคนนะครับครับตอนนี้สี่เหรียญทองที่ผมตั้งเป้านะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดนักกีฬาคว้าเหรียญได้มากกว่านี้ผมยินดีมอบเพิ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดนักกีฬาได้เหรียญมันถึงเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยผมก็จะมอบเงินส่วนนี้ให้กับนักกีฬาได้ไป ไปให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนและผู้ฝึกสอนด้วยครับครับผม